E-commerce flow ก็คือว่าพอใครสักคนหนึ่งอยากจะทำธุรกิจ e-commerce ขึ้นมาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยอะไรบ้างโอ้เวลาคุณเรียนรู้อ่ะมันจะค่อยๆปูพื้นฐานความรู้ให้คุณอ่ะจัดเรียงกระบวนการความคิดในการไปทำ e-commerce อ่ะให้มันไปในทิศทางที่ถูกต้อง สวัสดีครับ ผมอาจารย์ป้องสิริพงษ์เตียวพิพิธพร ผมเป็น Course Director หลักสูตร E-Commerce Management ของ NEO ACADEMY E-commerce คือธุรกิจ ถูกไหมครับ e-commerce คือธุรกิจที่อยู่บนโลกออนไลน์แล้ว มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องว่าจะสื่อสารยังไงให้เขาอยากจะซื้อสินค้าเรา แต่ว่ามันก็จะลงลึกไปว่าวิธีการชำระเงินล่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปเรื่องต่อๆไปที่ต้องพูดถึงต่อ เช่น การบรรจุหีบห่อหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า packing ล่ะ การจัดส่งสินค้าหรือที่เรียกว่า shipping ล่ะ มันก็จะไปต่ออีก มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่เราจะต้องมานั่งคิดมากกว่าแค่ จะสื่อสารไปยังไงที่จะยั่วยวนให้เขาอยากจะซื้อสินค้าเรา แล้วจนจนตัดสินใจซื้อสินค้าเราล่ะ พอมันขายแล้วเนี่ย มันไปขายอยู่ในออนไลน์เนี่ย มันอาจจะต้องคิดต่อด้วยว่า แล้วกลุ่มเป้าหมายที่ว่านี้เราจะขายกับเขาผ่านทางช่องทางออนไลน์อะไร เพราะมันไม่ได้มีอยู่แค่ช่องทางสองช่องทาง มันมีมากมายให้เลือกอีก เราไม่ใช่มีแค่ในประเทศไทยด้วยครับ ฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นช่องทางที่มีให้เลือกหลากหลายมากมายเลย เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าควรจะต้องเลือกช่องทางไหน มันอยู่ที่ว่าเรามองภาพของสเกลของธุรกิจ e commerce เราเป็นยังไง เพราะอย่างที่เรารู้อะว่าทุกวันนี้ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ขายกันอยู่เยอะแยะมากมาย พวกนั้นเขากำลังทำธุรกิจ e commerce เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการจะสเกลให้เป็นธุรกิจ e commerce ที่เป็นแบบระดับที่ใหญ่ขึ้น หรือว่าเป็นธุรกิจแบบจริงจังเลยอย่างเงี้ยครับ ผมก็มองว่ามันอาจจะต้องมาลงในรายละเอียดที่มากกว่า ตัวเนื้อหาของหลักสูตร e-commerce management นะครับ ถูกออกแบบมาโดยยึดพื้นฐานของตัว e-commerce flow e-commerce flow ก็คือว่าใครสักคนหนึ่งอยากจะทำธุรกิจ e-commerce ขึ้นมาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยอะไรบ้างนะครับ เรายึดไอ้ flow เนี้ยมาเป็นเนื้อหาของหลักสูตรนี้ เราก็จะมุ่งเน้นตัวเนื้อหาครับในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับธุรกิจ e-commerce ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนี้นะครับพัฒนาธุรกิจ e-commerce ให้เติบโตขึ้นได้เนี่ยนะครับคุณควรจะต้องคิดเรื่องอะไรบ้าง วางแผนเรื่องอะไรบ้าง อาจจะเป็นเรื่องของการไปมองหาความเป็นไปได้ของธุรกิจนะครับช่องทางต่างๆ ที่จะใช้ในการทำ e commerce นะฮะระบบชำระเงินระบบเรื่องของเงินต่างๆนะครับเกี่ยวกับระบบสต็อกสินค้านะครับเรื่องของระบบการจัดส่งสินค้านะครับระบบการดูแลลูกค้าอะไรต่างๆ พวกนี้ครับมันเป็นองค์ประกอบทั้งหมดที่สำคัญมากกับการที่จะบริหารจัดการให้ธุรกิจ e commerce ประสบความสำเร็จได้ซึ่งหลักสูตร e-commerce management เนี่ยครับถูกออกแบบมาให้มีเนื้อหาครอบคลุมสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เวลาคุณเรียนรู้อ่ะมันจะค่อยๆปูพื้นฐานความรู้ให้คุณอ่ะจัดเรียงกระบวนการความคิดในการไปทำ e-commerce อ่ะให้มัน ไปในทิศทางที่ถูกต้อง